อันนี้เมนูแรงสวัสดีนะแม่นะสวัสดีแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กับคุณละไมค่ะวันนี้นะคะแซ่บนัวครัวคุณละไมค่ะ อันนี้เป็น เมนูก้อยหอยนะคะวันนี้เป็นก้อยหอยนะคะเป็นข้าวแรง
ก้อยหอยป่นกบน้อย
เอาก้อยหน่อยมาได้ใส่
ก้อยหอยป่นกบน้อยต้มหน่อไม้แน่
เฮ้ยแม่
ผักกาดน้อยฮะดิสุกเรียบร้อยแล้วแม่ปิ้งตำป่น
แม่เอากบมาได้ใส่
พอไปการ การสวนยางเฮา
เอากบมันก็จะมาอยู่ทำอย่างจ้ะ
เอามันก็อยู่ขี้ดินนะตัวกระก้านแล้วก็คูบเอาล่ะลูก
มันหลบฝน อืม ก้อยหอยเนอะโอ้ยแม่คือบอกดินใหม่เลย
เออกับอะไรใหม่แต่มันจังแซ่บ
เห็นอยู่ว่าจะซื้อมาอยู่บนขายเขาจะแบบหลอกแบบนี้ให้พร้อม ก้อยหอยไปตอนบันเฮา แค่นี้แต่พอซื้อแบบอนามานะมันจังบ่ได้เสียเวลามาต้มหั่นนะ
เขาขายเป็น ถุงละห้าสิบบาทที่ใช้กระถุงละห้าสิบอันนี้
ซื้อพอซื้ออยู่แล้วแม่บ่ได้ไปก็สิไปหามาต้มมันหยังเนาะอืม
บ่มี บ่มี
ห้าสิบบาทก็บ่แพงดอก
อาจจะบ่ได้กินสองเทืออยู่
มันได้หลายเด้นี่
นี่แต่ถุงละห้าสิบอยู่ใช้ก็ได้
อืม
หอย
แล้วก็อันนั้นพี่น้องต้มอูอูอันนั้นกับเส้นขอยมกอันขอยช่วยเอาขี้ปลาพร้อมอยู่หั่น
เออ
ซื้อขอยคั่วแล้ว ผมจ่วยจ่วย
ได้สูตรยายกับแม่นเด้สิบสามตัวบางอย่าง
อืม จะโตก็
ส่งหก
ป้าพรนะคะขอบคุณป้าพรด้วยนะคะ
อันนี้ อันนี้แม่เลยอยากอายเพิ่นเด้หัน
สำหรับชุดให้คุณละไมนะคะให้คุณแม่นะคะ สวยอยู่ได้หละแต่ว่าใส่กับบ่คือผู้เฒ่าปานใด
บาคักแม่ส่งไปให้ดูไอ้ติ๋วส่งไป
อืมส่งให้แล้วเบิ่งแล้วส่งให้ป้าพรเบิ่งแล้วใส่เหมาะใส่สวยมากเลยว่าซั่น
คักได้หัน แม่ก็คักแม่ก็มักได้หันลูก
เดี๋ยวเราก็สิเบิ่งอยู่
แม่ก็มักได้หันแม่บอกแล้วแม่บอกอยู่มื้อนั้น
อันนี้เป็น
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้นะคะต้มหน่อไม้ใส่กินกับอันป่นกบบ่แม่
ป่นกบก้อยหอย
เออกับก้อยหอย อูจนอันทานำอูหมอแห้งก่อนพี่น้องจังสิได้กินข้าว บ่ได้กินข้าวได้ได้มื้อนี่
นั่น
ก็เลยจะมากินอยู่นี่ไงสิมาถ่ายกินเท่าเดียว
ไปเงินเก็บมาบ่เดียว
แม่นตอนเฮือนเตรียมแล้ว
เอาแต่เมื่อคืนนี่
แม่นนอนมัน
โอ้
จักทุ่มนี่แหละ
บ่เก็บอยู่เงินมันหรอบ่เดียวนี่
บ่ล่ะมันบ่ได้มานำ
บ่
เตรียมซ้อมเต้น
เอามันคือบ่ได้มา
เขาซ้อมเต้นเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นอูนะคะอูที่เป็นไทยโอ้ยแม่งมัน ของหวานค่ะอันนี้เป็นไส้ขี้ปลาไข่ปลา
มีอะไรนี่
ก้อยหอยใส่
นี่
ขี้ใส่ใส่ปลา
เออ
อันนี้จะว่าคมแต่อันนี้จะคมนิดนึง ไม่ได้เป็นเรากินข้าวน้ำกัน บ่แม่นนี่นะ
ปิ้งเกียดป่นอะไรครับปิ้งกบป่นอะไรสั่ง
โอ้ ป่นกบแห้งไม่เตอแม่
รถเดสัน
ทุกคนทางผู้ดี
ปิ้งตำป่น
โอปิ้งแล้วก็ตำป่น อันนี้ป่นกบแบบปุ๊บ แบบปิ้งแล้วก็ตำ
สิไปถ่ายรูปเอาพ่อมาเดียว
อืม ต้องทาย มาน่ะแม่
บ่ไว้บ่อยาก
เอาผ้าจำหมิงมาให้มันยังหนูกินไปทันโอ้ยเก็บตายไปทัน
ก้อยบักหอยแล้วก้อยบักหอยครับ
เมื่อใดบ่กินกับบ่กินเพิ่นว่าเพิ่นกินอัน
เออ
สองสามมื้อกินเท่านึงมันต้องกินต่อเนื่องอ่ะเนาะ
โยก็ยังไหวเหรอว่า
เพราะยังไงเนี่ยก็ต้องกินรวดแต่ว่าบ่ค่อยทายต้องกิน
กินแล้วมื้อแรกนี่ มื้ออื่นนี่คันมันขี่เจ้าก็ยังกินเพราะว่ากูก็บ่
แค่ต่อกัน
มันมาแรงคนจะนอน
กิน
ตอนจะนอนให้กินให้กินซุมื้อมื้อละซองก่อนนอนให้ครบสิบมื้อให้สิบซอง
แม่ก็เอาให้เมียโน่สองห่อ แล้วว่าเราขี่บ่ออกหัน
ระบบขับถ่ายมันจะดีถ้าผู้ใดบ่ค่อยถ่ายเนาะ
นอนแล้วก็จะกินคนคนจะเห็นคน
แล้วก็ถ่ายหลายเลย
ฮะ
แล้วก็แบ่งเอาเลย
ก็กินอะไรบ่พ่อ
มันก็บดเนาะ
ถ่ายอยู่บ่
ได้ครับ
แม่บ่
ฮัลโหล
เดี๋ยวเพื่อนนั่นดีสิสักสิอันส่งมาให้ใหม่
เอาตัวนี้
ไม่ไม่
ตัวของแม่ตัว
บ่บดดอก
เอาตัวนี้ก็ได้นี่เขากินตัวไหนก็ได้นี่ถึงอยู่
ไม่เยอะตัวนั้น
ครับผม
ก็ซั่วใส่กบหัน
ยังกับแม่
เอาปุ้นหัน
เอามากินกับหยัง
จังแล้ว
ย่านจะ ย่านจะไม่ได้กินบ่ได้กินเต็มเงี้ยนึง อืม เออมันตัวละแม่อันนี้
มันเสียบเลย
อันนี้แซ่บ
แซ่บก็กินแซ่บ
อันนี้ผักกาดยังแม่ ผักคนที่
กินมาไหนแม่บอกอูปลาจะมาจับ
ผักกาดอันหึ่นๆน่ะบอก
อากาศซอยอากาศหึ่นหั่นล่ะ
มันเขาปลูกข้าแดงได้เดือนละแสนหมดเลยรายหนึ่ง มันไม่เปรียบนะ
หมองลูกชายเจ้าหั่นล่ะปลูก เขาหาของยางออกซะ
ว่า
ย่างเอาเบิดแล้วบ่แม่
มาหน่อยเขาขายยาง
ขาย
อืม
แต่เขาบ่เห็นนะ
เขาจะปลูกลูกค้าเขาวะ
ไม่มีการค้าขาย มีข้าวกระปุกเบิ่งแล้ว
ลูกค้าพันไหนผมไหนไว้พอ
ค่าอัน
อืม
เออเฉลี่ยใส่กันโลละเท่าบาทแม่อย่าง
เศร้าบาทเดียวเลย
โลละสามบาทตกปีหนึ่งใส่ปุ๋ยประมาณหมื่นหนึ่ง ก็จะได้ จักเดือนพอ <laughs> จะจะได้ ก็อันกี่ยางแป๊ะตายก็จะได้เงินมาซื้อปุ๋ยบัดนี้
เบิด
ปุ๋ยแพงกว่ายาง
เดี๋ยวหาซื้อบาทนั่งแมวอย่าง
หาค่าปุ๋ยให้เจ้าของไปราคาที่บาท <laughs> ไปตับปลูกอยู่ต่อยางกระได
แต่รู้ไปแล้วค่ะ
ถ้าสิขายจะก็สิแบบ เอายุค่ามาปลูกอยู่ว่าแม่ไปปลูกนะ
ของแม่แต่พันเจ็ดขายอย่าง
พันเจ
เขาจะเขาจะขายแต่พันเก้า ฝนตกบ่ได้กินฝนตกหลาย
ฝนตกหลาย เขา
ไอ้ตาที่ว่า <coughs> นักปลูกข้าเดียว ได้เดี๋ยวได้เป็นแสนแล้ว
อืมอันนี้ค่ะ
ค่าแดงขึ้นอย่างพอ
หัวคา
ก็เหลือข้าว ข้าวเหลือง
หัวคาของอยู่งานเฮาอยู่บ้านเนาะหัวคาแดง
เอามากินเนาะค่ะกินนี่บ่
อืม
อืม
เมื่อขายมาละสิบบาทผมเนาะเนี่ยสักอันนึงนับได้เนาะพ่อ
อืมห่อนขนาด
เวลาเช้า
สามหนอ
สามนอสี่นอห้าสิบบาทสามบาทได้หยุมเดี๋ยวจะมีในพับใจกัน มันก็ได้ขายแล้วเนาะราคาคนกินเขาไปขายทั้งกรุงเทพ
ไม่เราจะอ่าน ไม่ไม่ยังไม่ใช่อ่านเอา
อันนี้
ไอ้บอกเอา
หูป่าหาเนาะเอาให้แล้ว
อูปลา
มันแปดเดือนนึงก็ได้กิน ข้าวมันดุนเนาะ
ค่ามันค่าปลูกมันได้ขายมาว่ามันแตกนอมบ่แม่ค่ะเนาะค่ะมันได้แตกนอไปเรื่อยๆเนาะมันก็ได้มันก็ได้ปลูกแค่เดียวไง
อยู่บ้าน
เขาจะเอาอัน เอาแจกไปถม
เอาแกงมันชมเดี๋ยวเอาฟืนใจแล้วหดน้ำ
จะไปขายใส่เขาบ่มีตลาดขายไง
กินก็แรงวัดฝนอยู่บ้าน บ่ได้ซื้อหัวคากินเนี่ย
เอามาเอาพูดเนาะ
เจ้าบ่ปลูกแม่อยู่ค่ะ
น้อยแม่มึงอย่างปูปูใส
เขาเอาข้าวสวน
ฮะ
น้องข้าวอ่ะ
นี่หมองปู
เขาปลูกจะปลูก มันบ่โดนนั่นแหละมันก็ได้เงินมันได้เงินก่อนอยู่เด้แม่อยู่ค่าน่ะ
สามปี
สองสามปีแต่ก็บ่โดนเนาะพอลงทุนหมื่นหนึ่งก็ได้อยู่เด้เนาะมันก็ได้เป็นแสนอยู่เด้
สามปีเห็นยัง
เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
โยคะมันเป็นโยคะรุ่นงอๆที่โยคะงามโย
นี่แหละพี่น้องชีวิตบ้านบ้านน้องผึ่งกับประมาณนี้นะคะกินแบบบ้านๆอยู่บ้านๆคือแบบว่าบ้านเราอยู่บ้านนอกอะเนาะทุกคนอยู่บ้านนอกอันนี้จอดรถอยู่หน้าหน้าบ้านนะคะโอ้ยสิพี่น้องซิวขึ้นอยู่ข้าง เจ็บ ซิวขึ้นนิดนึงแต่รอยสิวก็จางอยู่นะทุกคน นี่แหละค่ะชีวิตบ้านบ้านบ้านน้องบ้านน้องผึ้งก็จะประมาณนี้ไปเหมือนหมอลำบ้านป่านะคะเป็นชีวิตแบบว่า ในบ้านนอกบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อยู่กันแบบน่ารักน่ารักสองครอบครัวเนาะมันครอบครัวใหญ่นิดนึงแต่ปกติก็สิกินหลายคนกว่านี้แต่ว่ายายมัน บ่ค่อยกินข้าวนะคะยายไม่ค่อยกินข้าวแต่ยายบอกว่าเพาชะมิงดีมาก เพาชะมิงแบบเลิศแล้วว่าเพาชะมิงเลิศ แม่เมื่อไหร่แม่บ่กินแม่เมื่อไหร่อันกูบ่กินกูบ่ได้กูบ่ขี้ได้เด้ว่าซั่น กินปุ๊บบุ้ยสองสามสี่เทื่อว่าซั่นคักอยู่ว่าซั่นท้องเบาว่าซั่นหนูเอามาให้น่ะ สี่กล่องแต่ว่าหนูจุบไปกล่องนึง อืม ยายก็กินให้ตากล่องนึงเพื่อกับแบ่งกันกินแหละสองผัวเมียเพิ่นกระทายตากับยายจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกสิแม่พี่น้องก็ต้องเอามาให้เราแต่แม่นะบ่ท้องผูกค่ะสนใจแต่เครื่องสำอางกับครีมอย่างเดียวเลยกับชุด อืมเขา เอฟ ซี ก็ส่งมาให้นะคะมี พวกครีมทานงทาฟงทาฝ้าพอหนาเพิ่นเป็นฝาจะเป็นฝาใช่แต่ว่าหน้าหน้าหน้าเป็นแบบอองตองก็ได้เสมอนี่เป็นแบบว่าเป็นมีความสุขเนาะลูกสาวงาม อืม เบียดอ่ำก็จะเบิดพี่น้องเอ้ยสาย บ่มีบ่มีน้องชาร์จแบต power bank ไม่มีเนาะ นี่แหละน้องเพิ่งกำลังจะเดินทาง เบิ้งน้องเพิ่งเบิ้งก่อนว่ามันทำมันเดินเพิ่งก็จะบ่กลับเพิ่งจะนอนก่อนแล้วจังค่อยกลับเรื่องโนทาพรุ่งนี้เช้าหรือว่าจะกลับเลยก็ได้เพราะน้องเพิ่งมักรถขับรถกลางคืนนะคะ เพราะมันมันมันเงียบแล้วมันมันรถรถไม่ค่อยเยอะเพราะเพิ่งหน่อยกับขี่รถชิวๆไป เข้าห้องน้ำชิวๆไปแล้วก็ขับเบาๆนะคะ น่ารักน่ารัก เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องซ้อมบ่ายโมงบ่ายโมงเพราะเพิ่งจะกลับไปซ้อมไปบล็อกเวทีบล็อกอะไรเพราะน้องเพิ่งแกะเพลงไปแล้วนะคะเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็น่าจะ รอแต่ซ้อมกับวงอย่างเดียวนักดนตรีเพราะเพราะความเป๊ะปังนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของมาให้แม่กะแล้วดีใจนะคะว่าโอ้ไม่เคยไม่เคยมี เอฟ ซี เอฟ ซี คืออย่างบ่หูจักประสาน เอฟ ซี คือแฟนคลับก็เลยว่าอธิบายให้แม่ฟังได้กินก้อยหอยฝีมือแม่พี่น้องคิดฮอดบ้านเพราะว่าเราได้เดินทางแบบว่าจะลำทำงานยาวเลยทีนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้กลับบ้านจนกว่าจะปิดวงนี่แหละสิก็ได้โทรหาตลอดแม่ก็จะโทรถามว่า กินข้าวหรือยังอันนี้ได้บักขามหน่อยมาได้หูว่าหนูมากินสมได้สะต้อยบักขามหน่อยให้นะคะ อยู่หลังรถถุงนึงว่าสาบะฮุงไงพร้อมจัก ลอยหน่วยแล้วว่าสั่นแม่จะว่า รอบหน้าก็ได้นะมันก็ค่ำแล้วน้องเหมือนก็ได้บ่ได้ไปไทยบรรยากาศอันไหนว่าไฟมันบ่ค่อยสว่างนะคะไฟบ้านไม่ค่อยสว่าง เพิ่นบ่ค่อยผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอยากเพิ่นบ่ติดเพราะว่ามันเปลืองไฟประหยัดไฟขนาดนี้ค่าไฟยังแพงเลยค่ะ ปกติไม่ได้จ่ายทุกวันนี้จ่ายหกเจ็ดร้อยค่ะงงมากปกติว่าถ้าไฟไม่ถึงนะจะไม่ได้จ่ายเลยเพราะยายไม่เคยจ่ายค่าไฟเลย สองเดือนไม่ได้จ่ายค่าไฟ นะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องเพิ่งจะได้ขับรถนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามและก็ขอบคุณที่ สนับสนุนนะคะบอกขามโฆษณาน้องเพิงนะคะและ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กะเพิ่งจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ให้ครบทุกคนนะคะบางทีก็ได้แค่กดไลค์เพราะมันทั้งเธอก็เยอะหรือว่าน้องเพิงกับบ่มีเวลานำนะคะ ไปแล้วนะคะ